มาแล้วกับมันกระเดือ
ความมาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยเอ้า ข่อยเห็นเจ้าจมโดดเลยเด้เนี่ยกับหมาตัวเนี่ย
ปากเปียกปากแหกมึงจะไปไหน
<laughs>
เข้าไปเข้าไป เอาออกไปออกมาเดี๋ยวนี้
อยากน้ำบักเดียวจะปีนในบ้าน
มามามา
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้
ออกมาเร็วออกมาออกมายายไม่ตียายเก็บมาเร็วเก็บเก็บเก็บมาเร็ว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 มากินข้าว
ยายคือหายแล้วว่ามื้อนี้ โอ้
นอนเลยนอน
นี่คืออาการของคนบ่มีผัวบ่ว่าคือหายคักหายแน่แท้
ไปเลย
เอาไปหาหยอกกันดีกว่า มาเจ้าเรามาเล่นกันเถอะเจ้ามาเล่นกันเถอะโอ้ยมึงก็เล่นแรงโพด
มึงมักหยอกดีนี่มึงอยากหยอกดีอยากหยอกดี
ไอ้สู้ตายนะคะถึงจะอ้วนแต่ก็อ้วนนะคะอ้าว
อืม เด็กๆกลับมาบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกร่าเริงแจ่มใสนะครับ ได้เล่นได้หยอกกันเพราะว่ามันไม่จืน บางทีอยากเล่นน้ำมันเนี่ย นี่นะครับเออ
มาตามมาโอ๊ยติด โอ๊ยเขาได้แค่นี้
แม่อีสานมันเกลียคักได้แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีสานเกลียคักเกลียแม่แม่
นั่นเห็นไหม เล่นผิดสูตรเจอยายหายเลย ชิบหายแล้วทำไงวะ
ไปอยู่ฟังคุณเลย
เออเดี๋ยวออกไปก่อนมึงหลบสิ หลบมันติดเนี่ย โอ้ไปกระดอกยายหายแล้ว
เพื่อนมาแล้ว
เออไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนยายหายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่อนหัว ไม่เห็นไม่แซ่บข้างหลังนะยายหายอยู่ โอ้ย
โอ้ยอีนี่ก็เลียนประวัติมาไปแล้ว โอ้ เอาเปิดบ่ได้ติดแล้วสากมานี่มายายไม่ตีสาก เอาอีนี่สากทางนี้ เอามึงกี่แล่นไปใจเอาอ้วนๆนะเอามึงกี่แล่นไปใจเอาโอ้ สากมาทางนี้อย่าแกล้งหมูสิ พี่สากถึงแกล้ง
เออ โอ้
โอ้
โอ้ย มึงไงกูหยอกมึงเนี่ย โอ้ไม่เล่นด้วยไอ้เด็กที่ไม่เล่นด้วยหรอกไป
เบิ้งกูจะเคลียร์ให้ลูกนี่บักลูกทอดละพี่กูจะเคลียร์ให้
ไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้ว เออเป็นวินพอก่อนพอก่อน มาเล่นอีกก่อนไหมล่ะเอาจะฝ่าเศร้ายายบอกให้ดอกเล่นก่อน ไม่ไหวแล้วเปิดพัดลมให้หน่อยสิ เปิดพัดลมให้หน่อย เออร้อนเออก็ยังชั่วพัดลมทิพย์มาเล่นอีกก่อน จะฝ่าเศร้าเล่นอีกก่อนจะฝ่าเศร้ายายบอกให้ดอก เล่นมาเล่นอีกก่อนจาก ยายบอกให้ดอกเอา เออเสือมาเจ้ามาเล่นกับกูนี่มาเจ้าเล่นมาหยอกกูนะเจ้าโอ้ เอาละธรรมดาละ ลืมกันแล้วแต่ก่อนกับซ้ำเศร้าซ้ำเรื่องกันเนาะ ทุกมื้อนี้กูเฮ็ดหมันแล้วเนาะก็บ่สนใจหยอกกูแน่หยอกกูแน่หยอกกูแน่เล่นน้ำกูดูปฏิสากก็เล่นน้ำมันเอาน่ะอย่างนั้นปีศาจปฏิสากเล่นน้ำมันบัดกูบ่เล่นน้ำเนาะอิหยังวะเอาหยอกกูแน่
ยายมันเตรียมเนี่ยมัดมาข้าวเหนียวมันโดดหัว
ให้มันเล่นก่อนให้มันเล่นก่อน ซุ้มหัวกันมันนี่เออกินน้ำมาดิ
ปวดมันเผลอมาไหนซะเลยที่เนี่ย
สู้นี่เนาะ
มากันนี่